พี่ครับถ้าผมอยากเป็นล่ามแปลภาษานี่ผมต้องเรียนอะไรครับคำถามของน้องหวอไอนีเนี่ยน่าปวดหัวมากนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้น้องไปดูรีวิวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า นะครับ ให้น้องเนี่ยไปดูรีวิวช่องพี่อูสปินไนหรือช่องซีมีอเกนนะครับ และให้น้องดู เอ ไอ ในนั้นนะครับ มันเนี่ยกำลังจะเก่งกับคนที่เป็นล่ามแปลภาษาแล้วนะครับหมายความว่าอาชีพล่ามเนี่ยจะถูกลดความสำคัญลงเรื่อยๆ แล้วถ้าน้องเรียนด้านนี้เนี่ยน้องมีสิทธิ์ซวยนะครับ ตอนม สี่ เนี่ยให้น้องเลือกสายศิลป์ภาษานะครับ ซึ่งคณะที่คนนิยมเรียนเนี่ยคืออักษรศาสตร์เอกภาษาจีน หรือมนุษยศาสตร์เอกภาษาจีนนะครับ แต่มันไม่ได้แปลว่าน้องเนี่ยจะตกงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะ เอ ไอ นะครับ เพราะ เอ ไอ เนี่ยมันยังแปลบริบทรอบข้างเนี่ยไม่เก่งเท่าคนนะครับน้อง เช่นมันยังแปลชื่อคนผิดอยู่นะครับ และสุดท้ายเพียขอให้น้องหวอไอนีเนี่ยสนุกสนานกับอาชีพล่ามแปลภาษา